วันวิสาขบูชาปี 63 ครับเรียนรู้วิธี เรียนรู้ทุเรียน ภาค อะไรครับ ภาคฤดูร้อนครับ ต้นนี้ติดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ลูกสวยด้วยนะครับทรงสวยเรียวเลยครับ ยืดอย่างดี แต่สิ่งที่เราเห็นณตอนนี้ก็คือว่า วันสองวันที่ผ่านมานี่ ทุเรียนร่วงเยอะมากเลยนะครับ คำว่าร่วงเยอะมากก็คือลูกสวยๆนั่นเลยนะครับที่ ร่วงลงไปนะครับจะว่าใบอ่อนออกเยอะหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับต้นนี้ใบอ่อน ยังไม่ออก <laughs> แต่ แลบลิ้นมานะครับแลบลิ้น พอแลบลิ้นแบบนี้ นะครับ ทุเรียน ลูกที่สวยๆก็ ทำการอัตวิบากกรรมตัวเอง ให้ดูนะครับ ทรงทุเรียน สวยทั้งนั้นเลย จะว่าลูกเบี้ยวก็ไม่น่าใช่ จะว่าลูกเยอะไปก็ไม่น่าใช่อีก เพราะว่า ร่วงเป็นส่วนใหญ่แล้ว นะครับ ภาวนาว่าให้เหลืออยู่สัก 10-20 ลูกก็ยังดีนะครับ อย่าเอาให้เหลือสัก5ลูกนะ ทำลายจิตใจมากเลยนะครับเหลือสัก5ลูกเนี่ย ต้องมาดูว่าวันพรุ่งนี้จะร่วงอีกกี่ลูกวันนี้ร่วงประมาณวันละประมาณ 8-10 ลูกนะครับ 8-10 ลูกนี่ก็ถือว่า แต่ก็ว่า ใบอ่อนออกไหมก็ใบอ่อนออกครับ แต่ก็ไม่ได้แบบ พรึบพรับในครั้งเดียวนะตอนนี้นะครับเพราะว่ามันยังเป็นใบ แลบลิ้นอยู่ยังไม่เป็นใบอ่อนที่กลาง ก็ ต้องอาศัยการเรียนรู้อีกแล้วครับว่าเราจะจัดการยังไงกับ ภาวะความเครียด ในช่วงนี้ของทุเรียนนะครับไม่ใช่ความเครียดของผมนะครับความเครียดของทุเรียนนะครับ ดูความเครียดของทุเรียน ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ควรขึ้นไปโยงเร็วกว่านี้ เพราะว่าโอกาสที่จะ ไม่มีลูกให้เห็นเนี่ยมีโอกาส เป็นโยงกิ่งเปล่าแล้วนะครับ แบบนี้ครับ สำหรับ ผู้รู้หลายๆท่านก็บอกว่าทุเรียนร่วงช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ ให้น้ำมากไป มีคนบอกให้น้ำมากไปข้อที่2ใบอ่อนออกหรือเปล่านะครับ ข้อที่3เรื่องของรา ที่คั่วไหมนะครับทำให้ ทุเรียนร่วงนะครับ ซึ่ง โดยภาวะจำยอมของ ผู้ปลูกทุเรียนรายใหม่เราก็จะ บอกได้ไม่ชัดเหมือนกันนะครับเพราะว่า ในเรื่องของทุเรียนนี่ ต้องอาศัยประสบการณ์ในเรื่องของการหาความรู้ไปนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีก1ปีครับ ขอบคุณครับ